ขอตอกพ้องเทนคู่ก็หนังจริงขอย้อนเงินเลอโจกเลอใจ
นะฮะเจ้าภาพคนไหนเชิญเข้าไปอาจจะโดนผมกรรไกรกับไอสายชาร์จนะฮะ
กันไกล อ่าฮะ
เล่นงานนะครับ ณปัจจุบันชาวลัวะปลังนั้นก็จะพัฒนาการแต่งกายไปเรื่อยๆนะครับแต่บางหมู่บ้านก็ยังยึดถือวัฒนธรรมเก่าๆเอามาใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนะครับไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่บ้านของช่างที่ทำสกัดนะฮะไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันอยู่ครับช่างครับ
เย็บคือกัดอยู่
เดี๋ยวคือกัด
อืม
ไหนขอดูแบบไหนมีที่เสร็จแล้วมีบ้างไหมครับ
มี
นี่จะเป็นตัวอย่างนะฮะสกัดนะฮะนี่ดอกไม้เขาพวกไหมพรมเขาที่มาแตกนะฮะคือกัดนะฮะออกเสียงถูกเสียงผิดผมไม่รู้เนาะ
คือกัด คือกัด
เอ๊ะใส่แล้วก็สวยดีเหมือนกันนะ คือเวลาเราใส่มันจะมีเขาเรียกตีนเขาเรียกอะไรนั่นน่ะ ตีนตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแก มันจะติดเน็ตถ้าเรา
ก็ถ้าหัวใหญ่หัวเล็กมันก็ปรับได้
ถ้าเด็กก็ประมาณนี้ เด็กก็ใส่ได้
โหเขาเล่นดอกไม้โคตรสดเลยอะแต่อย่างว่าดอกไม้ก็มีหลายราคาเนาะ
ค่ะ พอดีกันเลย
ดูงานก็ใช้ได้นะงาน handmade ครับ ผมก็ติดตามเฟซน้องเขามาหลายครั้งแล้วก็เลยสงสัย เฮ้ยคุณเย็บนี่เหรอใช่เย็บให้เพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห วันนี้ ลูกผัวไปไหนกันหมดแล้วครับ
ไม่มีค่ะ
ฮะ
ไม่มีค่ะ
อย่าโกหกถ้าไม่มีนี่ขอเลี้ยงดูได้ไหมครับ
ไปถามเมียที่บ้านก่อนไหมคะ
ลืมเราเป็นแค่การแซวนะคุณอย่าไปบอกเมียเรานะว่าเราพูดคำนี้
ก็ชื่อเอื้อย
แล้วชื่อไทยมีไหมครับ
ก็เรียกฟ้าใส
ฟ้าใส ไสยศาสตร์หรือใสอะไรครับ
อยู่ใน แล้วแต่ค่ะอยู่ในเฟซก็จะเรียกเฟซมันจะเฟซฟ้าใสไง
แต่หมวกมันก็สวยนะใช้ได้นะ
ใช่ไหม
แถบสามแถบนี้ทางพี่น้อง ลัวะปลังเชียงตุงเนาะเขาก็บอกว่าเนี่ย1 2 3แบบเนี้ยที่จีนปลังที่เมียนมาแล้วก็ปลังที่ประเทศไทยเนี่ยมันก็เลยมีความหมาย ทั้งสองอันเลย ช่างสามารถซอหรือจอยอะไรของเขาได้บ้างหรือเปล่าครับ
ก็ได้นิดๆหน่อย
นิดๆหน่อย
ๆยัง ไงยังไม่กล้าร้องไงแต่มันต้องมีวันที่ว่าเราจะไปร้องอืม
ๆเหรอ ก็ฝากหน่อยอาจารย์สอนเขาหน่อยรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่นี่อายุยังไม่ถึง60ใช่ไหมครับ
40
อ๋อขอโทษ
เข้า40 แล้ว
ตายแล้วกูอ๋อเข้า40แล้วใช่ไหมครับอ๋อนึกว่ายังไม่ถึง60ล้อเล่น
อืม
ล้อเล่นมันหน่อยคงหน้าตาคงจะคิ้วขมวดกว่านี้นะครับลองซอแบบขอแบบสั้นๆสัก10สักท่อนหนึ่งให้อย่าฟังน้ำเสียง
อือฮึ อืม เอาซอเหรอ
เอาซอก็ได้อะ
ที่ตอนก้อนขามสีเลายขอกระพือแสงตะวันมึงหอจี พะเงยย้อยเงิน
โอ้พออันนี้เขาเรียกอะไรนะครับคุณฟ้าคุณเอื้อย
อันนี้ก็เรียกรองกระตัน
นี่คือรอง
ใจรองกระตัน
ใจรองคอตานแล้วอีกซอทั่วไป
สอบทั่วไป
ขอเงิน เขาเรียกอะไรของบ้านคุณ
ของเงินน่ะเหรอ
ครับ
ก็คือของเงินนั่นแหละ
ของเงินในลองนี่
ของเงิน
จะมันมีการเต้นรำหรือมีการอะไรวะ
ไม่เต้นรำหรอกก็จะเทียนตรงนี้แล้วก็
อ๋อเทียนนะขอสร้างบรรยากาศหน่อยเนาะเดี๋ยวขอใส่หมวกนี้กัน ใส่อย่างนี้ใช่ไหมวะใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ต้อง ลองเข้ามาเลยเหรอ
เอาลองดู
นี่ใช่ไหมก็จะถ้าขอตังค์ก็จะอย่างนี้
ครับ ลองครับผมลองเป็นผู้ชายขอดู
ขอตังค์ใช่ไหม
ใช่สมมติหาเทียนเทียนไม่มีฮะลองเทียนไม่มีกูเล่นนี่แหละ
เขาเป็นกรรไกรแล้วจะได้จิ้มตา
ได้เอากรรไกร อ่ะลองหน่อยครับ เชิญ
แสงเตอไหนก็เปิ่นว่าใส เนอเจ้าเนอเราขาเฮ้ย ก็หนังจริงราเต้นไว้เป็นคานคอตอก ขอตอกพ้องเทนคู่ก็หนังจริงขอย้อนเงินเลอโจกเลอใจ
พอแล้วเราแกล้งแค่นี้นะแค่ฟังน้ำเสียงนิดๆนะครับเราเล่นทั้งอะไรที่ชาร์จเจ้าภาพแทงเจ้าภาพนะฮะระวังระวังนะฮะเจ้าภาพคนไหนเชิญเข้าไปอาจจะโดนผมกรรไกรกับ
กรรไกร
ไอสายชาร์จนะฮะ
นะฮะ
เล่นงานนะครับถ้าให้น้อยๆต้องแบงค์พันได้นะครับแนะนำว่าไปที่ประเทศลาวไปแลกแบงค์พันที่นั่นมาให้เขานะฮะ
ต้องแบ่งพัน
ง่ายสวยหรือเปล่าทั้งสีขาวและก็สีดำ โดยช่างคนนี้นะครับแล้วคาดของผู้หญิงล่ะเรามาเรียนรู้คาดของผู้หญิงมันมีความหมายว่าอย่างไรเนาะอย่างตอนแรกของผู้ชายอย่างไอ้แถบสามเส้นเนี่ยมันก็จะหมายถึงพี่น้องปลัง รั้วกลุ่มปลังที่อยู่3แผ่นดินนะครับประเทศจีนที่เมียนมาที่ไทยของเรานะครับ อยากทราบหน่อยคุณเอื้อยไอ้ทำไมชาวปลังต้องใส่ดอกไม้แบบเนี้ยเคยได้ฟังพ่อแม่เขาเล่าไหม
ก็เล่าอยู่
ว่าไง
ทางโน้นก็จะเล่าถ้ามีดอกไม้ใส่ก็คือมีแฟน
อ่าฮะ มีแฟน
คือเริ่มเป็นสาว
เริ่มเป็นสาว
จะมีแฟนมาให้แต่ถ้ายังไม่มีดอกไม้ก็คือยังไม่เป็นสาว
ไม่ ถ้าไม่มีดอกไม้ก็ยังไม่เป็นสาว
ใช่
แล้ว ผู้ชายมาจีบเราเขาก็มาให้แค่ดอกเดียวหรือว่ายังไง
ไม่ได้ให้ดอกเดียวบางทีก็ให้เป็น20 ดอก
ออกคนละดอกคนละดอกอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่คนละ20 ดอกบางคน
คนละใส่บนหัวเนี่ยนะ
ใช่ก็เลย
แล้วผู้ชายที่มาให้ต้องเป็นแฟนไหมหรือว่ายังไง
ก็เป็นแฟนอ่ะต้องรู้สึกรักชอบเขาถึงจะมาให้
คนอื่นมาให้ได้ไหม
คนอื่นมาให้ก็ไม่ได้เขาก็ไม่ให้อ่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าดอกไม้อันเนี้ยเป็นของผู้ชายของที่เรารักอะไรเงี้ย
ก็เขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาไว้
ดอกไม้เนี่ยนะ
ใช่ก็คือก็จะพันเชือก
พันเชือก
ใช่
ตายแล้วกูก็นึกว่าถ้ามาสมมติว่าดอกไม้มันสีเดียวกันมึงจะรู้ได้ยังไงว่า
ก็ต้องมีสัญลักษณ์ของเขา
เป็นของเรา อ๋อมันต้องมีสัญลักษณ์ของเขา
ก็เชือกกับพัน
พัน
รัดให้มันอยู่แน่นใช่ไหมล่ะบางทีเขาจะเอามาทำรัดให้มันอยู่แน่นก็คือถ้าเขาให้เรามาเราก็จะสังเกตเอาคนนี้สีนี้จะมีไม่เยอะหรอก
ครับ อืม อ๋อ จะมีไม่เยอะ
อืม
ประมาณนั้น
ใช่
ถ้ามันพันหลายอันแสดงว่าแม่งหลายแฟนแน่เลย
อันนี้ก็ไม่รู้เขา
ครับผมเฮ้ย ไอ้ดอกนี่มันเป็นดอกไม้ประดิษฐ์เนาะดอกไม้ปลอมเนาะ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นดอกไม้สดที่อยู่บนที่นู่น
อ๋อที่เมื่อกี้
มันก็จะไปเด็ดมาสด
ที่คุณเล่ามาบอกว่าผู้ชายมาให้20 ดอก30 ดอกอย่างนั้นน่ะเหรอ
ๆใช่มันจะเป็นดอกไม้สด
ดอกไม้สด
ตอนนี้คือมันเป็นอย่างนี้แล้วไงคือมันนานมาแล้วมันเหี่ยวบางทีมันเหี่ยวเขาก็เลยใช้แบบนี้
อ๋อมัน นานมาแล้ว ง่ายๆคือชาวปรังของเราอะเราใส่ดอกไม้จนเป็นวัฒนธรรมของเราไปแล้วเราเลยต้องใส่ดอกไม้อย่างนี้มาตลอด
ใช่ ใช่
เนี่ยประวัติของคัดของพี่น้องชาวปรังนะครับ ขอขอบคุณคุณฟ้าใสหรือคุณเอื้อยก่อนมัก ที่มาเล่าประสบการณ์ให้กับเราได้ฟังกันขอบคุณครับ
18岁的妹呀，21的哥呀。
สั่งกับคุณเอื้อยได้เลยใช่ไหมครับการทำคาดผู้หญิงกับคาดผู้ชาย
ได้ค่ะถ้าใครสนใจก็สั่งได้
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร092
092
476
476
4677
4677นะพี่น้อง ทำไมต้องเล่นขนาดนั้น
เอาละ
เดี๋ยวเขาก็ไม่สั่งหรอกเขาหมั่นไส้หน้าผม
<laughs>
ครับผม
คนสวยเขาก็ต้องสั่ง
ครับโชว์เลยครับหมวกของเรา ที่แถวแถวไหนครับที่นี่
เทียนดัดค่ะ
เทียนดัดนะฮะ เรียนเชิญครับวันนี้หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใดกับประธานอภัยด้วยครับสวัสดีครับ เฮ้ยไหว้สิไหว้สิอุดยกอุดสำราน <laughs> โอ้ยสวยมากเลยขอกลับก่อนนะครับคุณฟ้า
เดี๋ยวค่ะจ่ายตังค์ด้วย
อะไรเหรอครับ
ตังค่าหมวกค่ะ
ตังค่าหมวก
ใช่ค่ะ
ไม่มีครับ
ไปเถอะอะไรของมันวะรถก็อยู่นี่ กุญแจรถก็อยู่นี่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็กลับมา
ผมลืมกุญแจรถ ขอขอบคุณที่ดูจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับชาวปรังทุกกลุ่มด้วยครับขอบคุณครับ
21的歌呀。